และแล้ว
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 เฮ้ย อะไรและแล้วอะไร
ออยก็ได้รถคันใหม่ ขอบคุณมากเลยเซอร์ไพรส์ไม่รู้ตัวเลย ไม่ได้เตรียมตัวเลย
ออกกล้องด้วย แม่ออยชอบคันไหนดีกว่า
เออต้องให้บอกเหรอคะ
ตัดบทก่อน
ต้องให้บอกปะคะต้องก็ต้องขอขอบคุณพี่ต้นนะคะสำหรับของขวัญชิ้นใหญ่
ว่า สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่
ไทมัสออโต้เฮาส์ค่ะ
อ้าวเหรอวันนี้เรามากับแม่ออยแล้ววันนี้เราแต่งตัวแบบดีมากอ่ะเฮ้ยวันนี้แม่ออยร่างสามเลยเหรอ
ร่างสาม ร่างสาม
สวยเป็นพิเศษนะ
ใช
วัน่นี้เราได้รับเกียรตินะว่าให้มาดูงานเปิดตัว
ก็เลยต้อง
New E-Class เป็น Facelift นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เขาบอกว่าให้แบบหรูๆหน่อยวันนี้บรรยากาศแบบไฮโซไฮโซ
Elegance
ซึ่งมันไม่จริงๆไม่น่าจะเหมาะกับแม่ออยนะ <laughs> ทำหน้าตั้งแต่สี่โมงเย็นนะฮะนี่หกโมงนะครับเกือบมาไม่ทันนะฮะโอ้เรียกช่างแต่งหน้ามาด้วยนะแม่ออยแบบ
เราก็ต้องเราก็ต้อง
บอกว่าจะมาถ่ายคลิปสักหน่อยแม่ออยบอกจัดเต็ม
เราก็ต้องให้เกียรติกับงานของเขานะคะ
เอาเหรอ ได้อันนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันแล้วกันว่ารุ่นใหม่เป็นยังไงกับบรรยากาศงานนะครับไปไปดูกัน
ค่ะ
โอเคให้แม่ออยเริ่ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทำไมอ่ะ
อ้าวสวัสดีแล้ว
และโอเคและ
และแล้ว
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 เฮ้ยอะไรและแล้วอะไร
ออยก็ได้รถคันใหม่
ใจเย็นๆ
ขอบคุณผู้สนับสนุนสามีที่น่ารักในวันนี้นะคะ เลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาสีขาวหรือว่าสีดำ
เฮ้ยยังยังยัง กำลังจะบอกว่ามาพาเพื่อนๆมาชมรถตัวจริงอยู่ตรงนี้แม่ออยเปิดคลิปแบบนี้แล้วจะไปไหนต่อจะไปยังไงต่อเนี่ย
วาเลนไทน์เราก็
วาเลนไทน์
ขอบคุณมากเลยเซอร์ไพรส์ไม่รู้ตัวเลย ไม่ได้เตรียมตัวเลย
ออกกล้องด้วย นี่เอางี้ก่อนเข้าเรื่องดีกว่านี่นะครับนี่ก็คือโฉมหน้าของ
ค่ะ
Benz E-Class ตัวใหม่ล่าสุดที่เป็น Facelift นะครับซึ่งวันนี้เรามีจอดให้ดูสองคันนะครับอาจจะต้องขอตัวแม่ออยแป๊บหนึ่งค่ะจะให้น้องเขามาให้ข้อมูลนิดนึงให้เอาแม่ออยไปเป็นตากล้องก่อน
เอาสาระก่อน ตากล้อง
แล้วเดี๋ยวค่อยมาให้แม่ออยมานั่งอีกทีให้แม่ออยวิจารณ์ดูว่าจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
นะครับไป ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอให้น้องโอ๊คนะครับน้องโอ๊คสวัสดีคร
ครับผม สวัสดีคัรับ
บ ให้น้องโอ๊คเป็นคนให้ข้อมูลของรถสองรุ่นนี้
ได้ครับ เป็น E-Class Facelift ทั้งสองรุ่นเลยนะครับผม
นะครับ อ่าสองรุ่นนี้คือเป็นรุ่นเดียวกันไหมหรือคนละสีเฉยๆครับ
เป็นคนละรุ่นกันครับผมใกล้เคียงกันละกันเริ่มจากคันสีขาวคันนี้นะครับคันนี้จะเป็น
ครับครับผม ครับผม
E-Class เป็น E สองสองศูนย์ Diesel นะครับผมแต่ตัวเนี้ยจะใช้ชื่อรุ่นว่า
อืม
เอ เอ็ม จี Sport นะครับ
ครับ
ซึ่งตัวเนี้ยแตกต่างจากตัวดีเซลก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้จะเป็นเป็นตัว
ครับ
Sport เฉยๆ
ครับ
ซึ่งจะไม่ได้ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ครับผม
อ๋อ
ตัวเนี้ยคือจะได้ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี มารอบคันเลยนะครับ
โอเคก็คือไม่ได้ part เอ เอ็ม จี มาแล้วนะครับ
ถูกต้องครับผม แล้วก็ส่วนคันนู้นนะครับขอกล่าวแบบเกริ่นๆก่อนก็ได้คันนี้เป็น
ครับ ครับ
เอ เอ็ม จี เช่นเดียวกันครับแต่คันนี้คือ อี สามร้อย E เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับผม
เป็นไฮบริดใช่ไหมฮะ
ตัวนี้เป็น Plug-in Hybrid ครับเป็นเบนซินก็คันนี้ได้ชุดแต่ง
ไฮบริดไฮบริด ไฟหน้าสวย
เอ เอ็ม จี เหมือนกัน
ครับผม
นะครับแต่คันนี้ต้องเรียกว่าเป็นตัวท็อปออปชั่นจะเต็มกว่า
อืมแต่ผมเห็นล้อสะดุดมากเลย
นะครับ อ่า
ล้อนี่คืออะไรครับเนี่ย
ล้อนี้เป็นล้อ เอ เอ็ม จี ลายใหม่ล่าสุดเลยครับเพิ่งมีใน
อ๋อ
E-Class ตรงเนี้ยรุ่นแรกเลย
ครับผม
นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นลักษณะโครงสร้างใหม่ที่เสริมมาให้ตัวล้อมีความแข็งแรงมากขึ้น
ครับ ครับ
และก็ช่วยลดของเรื่องลมหวนด้วยนะครับผม
ครับอ๋อโอเค
จะเป็นรอยนะลายล่าสุด
เพิ่งเคยเห็นลายนี้เลยนะ
เพิ่งเคยเหมือนกันนะครับผมส่วนลายของตัวนั้นจะเป็นลายของ S-Class
ครับผม
นะครับของ เอส ห้าหกศูนย์ ตัวตัวที่แล้ว
อ๋อไปเอาลาย S-Class มาลงเลยนะ
ถูกต้องครับผม
ต้องต้องถามก่อนว่าอย่างตัวเนี้ยเริ่มต้นตัวของ
ครับ
สองสองศูนย์ นะครับ เอ เอ็มจี
ครับผม
ตัวเนี้ยมันตกที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้อยู่ที่ สามล้านห้าแสนสี่หมื่น บาทนะครับ
เริ่มต้นที่ สามล้านห้าแสนสี่หมื่นบาท
ใช่ครับคือมีรุ่นเดียวเลยที่เป็นดีเซลตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซล
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นของ Plug-in Hybrid นะครับจะมีสองตัวนะครับจะเป็นรุ่นอวันการ์ดตัวเริ่มต้น
ครับ ครับ
กับรุ่น เอ เอ็ม จี Dynamic ตัวท็อปนะครับ
แสดงว่านี่คือตัวท็อป
ถูกต้องครับผม
ตัวท็อปนี้เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวท็อปตัวนี้ใช่ไหมครับอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นบาท
เจ็ดสามก็ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ
ขึ้นมาหน่อยนึงครับเดี๋ยวเรามาดูทีละตัวกันก็ได้ครับเริ่มเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ
อ่ะทีละคันก่อนได้เลยครับ ครับ
ตัวเนี้ยหลักๆเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลโฉมตัวเดียวที่เรามีนะ
ขอที่ว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากรุ่นที่ก่อน facelift ใช่ใช่ครับ
จากตัวก่อน facelift ใช่ไหมครับ หลักๆเลยครับด้านหน้าเราจะเห็นกันชัดเจนเลยว่าดีไซน์ด้านหน้าเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะครับไฟนะครับถ้าเป็นก่อนนี้จะเป็น
ครับ อืม
daylight สองเส้น
ครับ
คู่กันจะมีความโค้งมนและหรูหรา
ครับ ครับ
อันนี้เราจะดีไซน์ออกเป็นแบบ shark nose หรือจมูกปลาฉลามนะครับผม
ครับ คือมันมันเฉียงมากขึ้นหรือเปล่าผมน่าจะ
ใช่จะมีความเฉี่ยว
เฉี่ยวมากขึ้น
คมมากขึ้นแล้วก็ด้านหน้าครับกระจังหน้าตัวก่อนเราจะเป็นเหมือนแบบ
ครับ
twin blade คู่กันนะครับเป็นสองดาบตัวนี้แต่ตัวนี้เราเป็น
ครับ
diamond grille
อืม
แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะครับกระจังหน้าเราจะเหมือนมีการกลับหัวตัวที่แล้วนะครับจะเป็นสามสี่เหลี่ยมคว่ำเขาจะกลับขึ้นไปด้านบนแต่ตัวนี้เรากลับหัวลงมาให้หน้าดูงุ้มลง
ครับ ครับ อ๋อโอเค กลับลง ลงอีกนิดนึง
นะครับผม ยังคงใช้ diamond grille เหมือนเดิมแต่มีการเพิ่มขอบสีดำครับเป็น high gloss black
ตรงนี้ครับ
ใช่ครับถ้าเป็นปกติจะเป็นโครเมียมแบบนี้
ครับผม
นะครับให้ความดุดันมากขึ้นนะครับความพิเศษของชุดแต่ง
ครับ
เอ เอ็ม จี แล้วกันนะครับคือจะได้กระโปรงหน้าแบบ
ครับครับ
power dome
อ่า คือมันมีสัน
ครับ ถูกต้องถ้าถ้าเราสังเกตดูจะมีสันคล้ายมัดกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมานะครับถ้าเป็นรุ่นทั่วๆไปจะมีแค่เส้นตรงกลางเส้นเดียว
สันตรงนี้ อ่าดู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 ขึ้นเยอะเลย
นะครับอันนี้คือ ดูบึกบึนขึ้นเยอะเลยนะครับผม
นะฮะ ใช่ใช่ใช่
ส่วนด้านข้างนะครับอ่ะเมื่อกี้ล้อแม็กก็เป็นอีกหนึ่งความเปลี่ยนแปลงส่วนด้านข้างตัวนี้
ด้านข้างครับ ครับ
ดีไซน์แชสซียังคงเหมือนเดิมนะครับผม
ครับ
แต่ตัวระบบ Keyless Go มาแล้วใน อีสองสองศูนย์
อืม
ดี ตัวที่แล้วไม่มีนะครับไม่มีอันนี้เปิดได้เลยนะครับ
ไม่มีอันนี้เปิดได้ มีประโยชน์มากตัวนี้ใช่ครับ
มีประโยชน์ เป็นออปชันที่เราได้เราได้ใช้กันทุกวันแล้วกันในการขึ้นรถ
ก็คือเป็นเหมือนเป็น standard เขาแล้วไหมใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับเป็น standard ของตัวนี้เลยแล้วก็ฝาท้ายครับคันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้าต้องบอกก่อนตัวนี้จะไม่มี
ขอครับ อืม
kick sensor นะครับไม่สามารถเตะเปิดและปิดได้
ครับ โอเค
อาจจะมีตรงปุ่มปิดฝาท้ายไฟฟ้าครับผมได้เลย
นี่ กดปิด ได้ นะครับ กดปิดไป ไฟท้ายก็จะเป็นทรงทรงเหมือนรถ
อ่า ดีไซน์ใหม่ถูกต้องครับผม
โฉมใหม่ๆของของ Benz ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเหมือนรถโฉมใหม่ๆของ Benz
จะจะแหลมขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ
ใช่ครับก็คือจะมีความต่อเนื่องกันตั้งแต่ด้านข้าง
ครับ
จนถึงฝากระโปรงนะครับถ้าเป็นตัวก่อนก็คือจะเป็นลักษณะก้นอยู่ประมาณตรงนี้
ครับผม อ่า ใช่
แล้วก็จะไม่ได้ยาวขนาดนี้นะครับ
ใช่พอมาด้านท้ายเนี่ยด้านท้ายก็เป็นท่อคู่
อ่า ใช่ครับ เป็นชุดแต่งของ เอ เอ็มจี
ของเอ็มจีแล้ว
ครับก็จะเป็นมี diffuser ให้เห็น
อืมมี
ตัวนี้อาจจะไม่ได้ใช้ได้จริงเท่าไหร่ แต่เป็นดีไซน์ของตัวชุดแต่งละกันนะครับแล้วก็มีการขัดด้วยโครเมียมให้ดูหรูหรา
ดีไซน์ออกมา ครับ ครับโดยรวมนะก็ก็มีแต่งหน้ากับ
แต่งท้ายถูกต้องครับผมชัดๆเลย
ไฟท้ายที่ชัดๆนะครับ ส่วน body เป็น body เดิมนะครับ
ใช่ครับตัวโครงสร้าง body ยังเป็นตัวเดิมครับ
อ่ะคราวนี้เราไปดูข้างในก่อนดีกว่าไหม
ได้เลยครับ ด้านในเดี๋ยวเชิญได้เลยครับ
นี่มาด้านในนะครับ โอเค
โอเค เดี๋ยวเหยียบเบรกและสตาร์ทได้เลยครับผม
ปิดครับ เหยียบเบรกแล้วก็
กดอ่าปุ่มสตาร์ทด้านนี้นะครับใช่ครับ
สตาร์ทตรงนี้นะครับ อ๋อโอเค
โอเคครับ
ครับผม
หลักๆเลยแว็บแรกที่เราขึ้นมานะครับ จุดต่างจุดแรกเลยพวงมาลัยนะครับ
ครับ พวงมาลัยใหม่เลยอ่ะ
เป็นพวงมาลัยใหม่หมดเลยนะครับ
คือโอ้โหตัวนี้มันแบบย้อนย้อยออกมานะสวยมาก
ใช่ครับ คือดูมีความหรูหรามากขึ้นละกัน
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวพวงมาลัยครับ จะเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดแล้วนะครับ
อ๋อตรงนี้เป็นทัชแพดสัมผัสหมดเลยอ่ะ
ใช่ครับ แผ่นสัมผัสหมดเลยนะครับ
อ๋อ
ตัวฝั่งนี้จะเป็นสำหรับ control หน้าจอ Entertainment ตรงกลางนะครับ
ตัวหน้าจอ ครับผม
ฝั่งขวาจะเป็น control หน้าจอหลังพวงมาลัยครับผม นั่นได้เลย
โอ้
ปรับ Cruise Control กับ Speed Limit จากฝั่งนั้นได้ทั้งหมดเลยใช่ครับทุกอย่างอยู่
ได้หมดเลยฝั่งนี้นะครับ อืม
บนพวงมาลัยหมดแล้วนะครับ
อืม
นี่ครับอีกหนึ่งความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ
โอ้โหสวยมากสวยมากตรงนี้นะฮะดูดิอืมนะครับขนาด
คันนี้เลยนะครับ หน้าจอต้องบอกว่าไซส์เท่าเดิมครับ เป็น Full Screen ที่ไซส์ สิบสองจุดสาม เท่ากันเหมือนเดิมเป็นแผงเดิม
ครับ
แต่จอตรงกลางครับ เราเปลี่ยนระบบซอฟต์แวร์
ครับ ครับผม
เป็น เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ แล้วครับ Mercedes-Benz User Experience
ครับผม
ก็สามารถ touch screen ได้นะครับ รองรับ ยี่สิบสี่ ภาษา
อืม
นะครับใช้งานง่ายขึ้น แล้วก็มาพร้อมกับ touchpad ด้านแบบใหม่
แต่ตัวนี้นะฮะ
ถ้าเป็นใช่ครับรุ่นเก่าจะเป็น touchpad ผสมกับตัว roller ลูกกลมๆ
ครับผม
แต่ตัวนี้เป็นแบบด้านก็คือจะไม่มีรอยรอยนิ้วมือครับ เราก็ใช้งานได้ง่ายกว่าเดิมเยอะเลย
อืมส่วนตรงนี้ยังโครงสร้างยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิมครับผมทุกอย่างมีอีกอย่างหนึงที่หายไปคือเป็นอันนาฬิกาอนาล็อกแล้วกันครับ ที่ถูกตัดออกไป
อ่ะ
เพราะว่าตอนนี้ครับระบบทุกอย่างเราก็น่าไฮเทคเราจะมีนาฬิกาบอกหลายจุดมากเลย
ครับ
ตั้งแต่จอตรงกลางนะครับ
อืม ครับ
จอฝั่งหลังพวงมาลัยก็บอกเวลานะครับทุกอย่างหมดเลย
ครับ อืมก็ไม่มีความจำเป็นแล้วนะ
ถูกต้องครับ เป็นการคุมโทนให้มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นด้วยครับผม
ก็ ครับ ตรงนี้ก็ยังยังทรงเดิมหมดเลย
ใช่ครับ ตัวนี้คือทรงเดิมแต่เราเปลี่ยนวัสดุตรงนี้ให้เป็นอลูมิเนียมแบบด้านนะกันตามสไตล์สปอร์ต
ครับ อืมอืมครับ
ที่ต้องเป็นแบบด้านครับ เพราะว่าลดการสะท้อนของแสงแดดที่จะแยงตาผู้ขับขี่นะครับ
อ่าจริงจริง ช่วยได้เยอะเลยนะครับ
ใช่ แต่ถ้าเป็นตัว เอ เอ็ม จี Dynamic หรือรุ่นอื่นๆจะเป็นจะไม่ใช่ลายนี้นะครับ จะเป็นลายไม้ที่ต่างกันออกไป
ครับผม กุญแจก็ยังทรง
เหมือนเดิม
เดิมเหมือนเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลง
เป๊ะๆเลยครับผมเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยใช่ครับ
อ่าอันนี้เป็นโดยรวมแล้วกันนะครับ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวลองไปไปดูอีกคันหนึ่งดีกว่า
ไปดูคันนู้นดีกว่าครับผม
ได้ ไปเรามาดูคันต่อไปกันนะครับ
ได้ครับผม คันนี้นะครับเป็น อี สามร้อย อี เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ เป็นตัวท็อปของเรา
ครับครับ
ด้านหน้าครับดีไซน์ชุดแต่งเหมือนกับคันเมื่อกี้เลยนะครับต่างที่
ครับ
detail นะครับ จุดแรกนะครับ ไฟหน้า คันนี้เป็นไฟหน้าแบบ multi-beam นะครับ
ครับ
ก็ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าอัจฉริยะ
ครับ
สามารถสูงต่ำอัตโนมัติและโค้งตามพวงมาลัย ชุดแต่งครับ มีสไตล์เดียวกันเลยนะครับ
เหมือนกันเลย
ใช้ Diamond Grille เหมือนกัน กันคุมโทน
ครับ
Power Dome เหมือนกันด้วยนะครับ
นี่เห็นนี่คือมีกล้องรอบคันเพิ่มขึ้นมา
ถูกต้องครับ คันนี้จะเป็นกล้องรอบคันนะครับผม
อ๋อ ก็ถ้าเป็นตัวตัวท็อปของเขาก็จะได้กล้องรอบคันมาด้วย
ใช่ครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆจะเป็นได้ได้เป็นเซ็นเซอร์รอบคันบวกกับกล้องหลังนะครับผม
อืมเป็นเท่ารอบคัน ครับผม ก็จะก็ถือว่าได้ได้ครบแล้ว
ทันพร้อมตอนเต็มครบแล้วครับผม
นะครับ แล้วก็จะมีฝากระโปรงที่เป็น ทรง power dome ขึ้นมานะครับ
Power Dome เหมือนกันครับผมตรงนี้เลย
ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลัง
ด้านหลังเราไปดูกันครับผม
ล้อก็ยังเป็นเป็นทรงเดียว
ใช่ครับล้อล้อจะเป็นล้อลายเดียวกับ
สไตล์เดียวกับ S-Class นะครับ
S Class S ห้าหกศูนย์ E ครับผมก็ยังจะมีความหรูหรามากกว่า อาจจะดูสปอร์ตไม่เท่าตัวนู้นนะครับ
ครับ ล้อเนี่ยกี่นิ้วครับตัวนี้
สิบเก้า นิ้วครับผม
สิบเก้านิ้วถ้าถ้าเป็นสองสองศูนย์นะครับ
ก็ สิบเก้านิ้ว
สิบเก้า นิ้วเดียวกันเท่ากันเลย ส่วนด้านหลังคงไม่มีอะไรแตกต่าง
ไม่มีอะไรแตกต่างครับผมก็คือต่างที่
เหมือนกันมี kick sensor ไหมครับ เพิ่มมาไหม
ตัวนี้ไม่มีเหมือนกันครับผมใช่ครับแต่เป็นไฟไฟฟ้า
ก็ไม่มีเหมือนกันโอเคก็ก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ
พื้นที่จุสัมภาระก็จะเสียเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นิดนึงถูกต้อง
อ๋อนี่ไงนี่คือมันโดนไฮบริดไป
ใช่ครับ
ถ้าใครที่แบบชอบเก็บของเยอะๆ โอ้โหต้องเสียไปใช้ได้เหมือนกัน
ใช่เลยก็ก็สูงขึ้นมาอยู่นะครับ
สูงขึ้นมาเยอะเลยนะ พอเจอแบบนี้เออ มันมันเสียพื้นที่แบตเข้าไปเยอะเหมือนกัน
แล้วก็ E-Class ตัวนี้ครับ เพิ่มเติมเรื่องของไฮบริดนิดนึง
ครับ
Generation ของตัวไฮบริดนะครับ
ครับ
ความจุแบตเตอรี่และระยะทางวิ่งด้วยไฟฟ้ายังคงเท่าเดิมที่ ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับด้วยไฟฟ้าล้วน
ครับ
แต่คันนี้จะมีการตัดของเรื่องโหมด driving and charge ออกไป ก็คือโหมดที่ขับไปชาร์จไปนะครับเพราะเรามองว่าถ้าลูกค้าใช้โหมดนั้นบ่อยๆ
ครับ ครับ
จะเป็นการปั่นไฟจากตัวน้ำมัน
อืม
และจากกินน้ำมันกลายเป็นว่าไม่ได้ประหยัด
ไม่กินแสดงว่ารถคันนี้จะต้องชาร์จแบบ plug-in อย่างเดียวเท่านั้น
ถูกต้องครับ ก็จะเน้นการชาร์จแบบเสียบปลั๊กเท่านั้นนะครับ
ก็จะทำให้เขาประหยัดเต็มที่ที่สุดนะครับ
ใช่ครับผมแต่ถามว่าถ้าไม่ได้ชาร์จก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่คือสุดท้ายเราพยายาม
อืม
encourage ให้ลูกค้าชาร์จมากที่สุดครับผม
ยิ่งชาร์จก็ยิ่ง save เข้าไปนะครับเดี๋ยวมาดูข้างในข้างในมีอะไรแตกต่างจากคันนี้บ้างครับ
ถูกต้องครับ โอเคครับ
คันนี้ที่สังเกตเนี่ยพวงมาลัยไม่เหมือนนะ
พวงมาลัยไม่เหมือนครับ
โอ้โหภายในลายมาลายไม้สวยมากคันนี้โอเคโอ้โหคันนี้ต้องต้องบอกเลยว่า ข้างในสวยขึ้นมาอีกคนละแบบอะเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นลายไม้ดำ
ใช่ครับ เป็นลายไม้ครับ เป็น Open Pore Oak Wood ครับ
นะครับ
เป็นลายไม้โอ๊ก
อ่า เป็นลายไม้ครับผม
ก็ เรียกว่าจะเพิ่มความหรูหราแล้วกัน
ครับ
คันนั้นจะมีการคุมโทนแบบสปอร์ต แต่คันนี้เป็นสปอร์ตที่มีความหรูหรามากนะครับ
ครับ ใช่สปอร์ตที่แบบได้ความหรูขึ้นมาอัปเกรดขึ้นมานะฮะ
ถูกต้องครับ layout ของปุ่มทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับหน้าจอเป็น
เหมือนเดิม
เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เหมือนกัน
ครับผม
detail แรกที่ต่างกันครับ พวงมาลัยนะครับ
พวงมาลัยเนี่ย
ตัวนี้พวงมาลัยหนัง Nappa แล้วก็เป็นแบบ เอ เอ็ม จี ที่ท้ายตัดนะครับ
โอ้โห ตัวนี้เลยครับ
ใช่ครับ
แม่ออยเห็นแล้ว สงสัยสงสัยแม่ออย
อาจจะต้องเป็นคันนี้แล้วเนาะ
คันนี้แล้วแหละ
<laughs> ถ้าสังเกตดีๆนะครับ Paddle Shift เราจะเป็นดีไซน์ใหม่
อ่าจริงด้วย
จะใหญ่หนาขึ้นมาเพื่อรองรับกับ
เตะเต็มด้านหลังเลย
ใช่ครับ
นี่
กับนิ้วมากขึ้น
นี่ตรงนี้นะครับปึ๊บเลยครับ เข้าเกียร์ได้เลยตรงนี้นะฮะ
ใช่เลยครับผม แล้วก็คันนี้ครับไฟหน้าอย่างที่แจ้งไปเป็น multi-beam จะเป็นอัตโนมัติอัจฉริยะอยู่แล้ว
ครับ
และจุดเด่นของคันนี้ครับที่ขาดไม่ได้เลยเรื่องของ sunroof ด้านหลังครับก็อีกหนึ่งจุดที่เพิ่มเติมจากตัวของดีเซลนะครับจะคันนี้จะได้เป็นแอร์สามโซนนะครับ
ครับ อืม
เช่นเดียวกับตัวก่อน facelift แล้วก็จะมีช่องแอร์ที่ด้านข้างของเสา B ด้วยครับ เฉพาะตัว เอ เอ็ม จี Dynamic เท่านั้นเลย
ก็ถือว่าครบข้อมูลครบ
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวให้แม่ออยมามาลองวิจารณ์หน่อยสิว่าจะเป็นยังไง
ชอบไหมชอบอะครับ
ไป เป็นไงกันครับ หลังจากรีวิวสองคันนี้ไป
ตัวจำน้องนำโชคออยได้ปะ
น้องนำโชคอีกแล้ว <laughs> ไม่เตรียมกันเลยคืออะไรครับเนี่ย
E-Class คันขาวที่พี่ต้น
อ๋อ ขายไปแล้ว
ขายไป
นะฮะ ขายไปแล้วแล้ว
ใช่
เกี่ยวอะไรกันกับน้องนำโชค เอ้ย
E เหมือนกัน
อีเหมือนกันได้
ใช่
วันนี้เราเราได้รับเกียรติเชิญมารับประทานอาหาร แล้วก็มาชมรถไม่ได้ไม่ได้มาจองรถนะครับ
ทำให้ออยรำลึกถึงความหลังของน้องนำโชค
ดีแล้วเขาไปดีแล้วแม่ออยชอบคันไหนดีกว่า
เขา เออต้องให้บอกเหรอคะ
ตัดบทก่อน
ต้องให้บอกปะคะ ให้บอกปะคะ
<laughs> อ่าอ่าคันนี้ใช่ไหมโอ้โหว่าให้เพื่อนๆได้ข้อมูลดีกว่านะครับ ชอบไหมล่ะ
ก็บอกชอบตั้งหลายรอบเขาก็ไม่ยอม
<laughs>
ทำไงดีคะ
อ่าอ่า อ่าอ่าโอเคโอเค รับรับทราบรับทราบ
แต่ว่าสวยมากเลยเพราะว่าแบบว่า
อืม
มีสรุปแล้วก็ข้างในเหมาะกับแม่บ้านขับไปรับลูกมากเลยค่ะ
นี่ไงใช่
ข้างหลังก็ใส่กระเป๋าลูกได้ แล้วก็ elegance ออกมาสวยใช้ในเมืองได้
ชั่ว ชั่วโมงขายแม่ออย
ไม่รู้ว่าเราจะพูดขนาดนี้แล้ว
สปอนเซอร์ต้องมาเฮ้ย
สปอนเซอร์ต้องมานะคะ
มาฮะ
ไพรมัสต้องมานะคะ
แม่ออยพาแม่ออยมาออกงานครั้งเดียวได้เรื่องเลยคราวนี้อ่ะ
โอเค
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศงานกันต่อดีกว่าว่างานเขามีอะไรบ้างนะครับ
ได้ค่ะ
อ้าวตอนนี้เรามาอยู่ที่โต๊ะรับประทานอาหารนะครับ ตอนนี้เขากำลังเปิดคลิปนู่นด้านหลังนะครับ ก็เปิดคลิปเกี่ยวกับตัว New E-Class นะครับ Facelift ส่วนเราก็
นั่งดื่มด่ำ
นั่งดื่มด่ำ
กับบรรยากาศ
บรรยากาศดีสุดหรูมากนะครับ
ใช่ค่ะได้เป็นหนึ่งในสิบห้าศูนย์ที่ได้รับเลือกนะ
นะ
สาระอะสาระ
อ๋อเยี่ยมเมื่อกี้เลยนะ
ใช่
ชัดๆ จริงๆเราไม่ได้มาแค่สองคนนะ
ใช่
แต่ว่าเรายังมีข้างๆอีกสองคนนะครับ
ใช่เขาถอดเขาถอดจิตมาแล้ว
ก็คือ คุณเดียนะครับ ซึ่งคุณเดียเนี่ยนัดกันไว้
เดียใกล้มาแล้วสัมผัสได้
นัดไว้ประมาณห้าโมงครึ่ง
เราสัมผัสได้ว่าเขาใกล้มาแล้ว
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขามาให้เร็วที่สุดนะครับหกโมงครึ่งแล้วนะครับ
ใช่
มันยังไม่มาเลยครับ
เดียเขารีบมาอยู่พี่ต้น
เดี๋ยวรอดูว่าจะมาหรือเปล่า
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอาหารวันนี้นะครับ
สืบเนื่องจากในวันนี้เป็นงาน
มี
Exclusive
ครับ
เพราะฉะนั้นอาหารเราก็ Exclusive เหมือนกันนะคะ
อ่าแม่ออย
จากสยามเคมปินสกี้นะคะ
อ่ะก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมากับคุณเดียนะครับคุณเดียเพิ่งมาถึงเลยนะครับ
สวัสดีครับ <laughs> รีบรีบมาสุดๆแล้วครับรถติดมาก
รีบมา เอ่อบังเอิญว่ารถมีปัญหานิดหน่อย
ใช่ครับ รถไปหานิดหน่อยครับ รถไม่ค่อยน่ารักเลยครับ
คุณจะมาเร็วสุดไม่ได้เลยนะเนี่ย
<laughs>
รถคุณก็รอนานแล้วเนี่ยเออ
นิดนึงครับผม
ก็เดี๋ยวเราไปรอรับรถกันนะครับแบบ
ก็คงจะเป็นประมาณปลายปีนี้ครับ
นะครับ
ถ้าถ้าเซอร์ไพรส์เสร็จก็น่าจะปลายปีนี้ แต่ผมคิดว่าอย่างแย่สุดคงเป็นปีหน้าครับ
ปีหน้า
ครับผม
ได้ไปเจอกันนะครับระหว่าง เอฟ แปด กับเอ่อเอ
เอส ที โอครับผม
ที โอโอ้โหสุดยอด
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
Exclusive มากๆค่ะ
อย่างอื่นอย่างไรก็ต้องขอขอบคุณทาง Primus Auto House นะครับที่เชิญแม่ออยนะครับแล้วก็ทางผมมาดู
ใช่
ชมรถ E-Class Facelift ตัวใหม่ล่าสุด
แต่ต้องก็ต้องขอขอบคุณพี่ต้นนะคะสำหรับของขวัญชิ้นใหญ่
ว่า <laughs> อย่าแซวออกกล้องเลยครับเดี๋ยวไม่มาแล้วจะมีปัญหาช่วงนี้ก็ต้องเก็บเก็บเก็บหน่อยนะฮะ
อ๋อส่วนลดต้องมีนะคะ
<laughs> สำหรับใครสนใจนะครับก็อย่าลืมมาติดต่อที่ทาง Primus Auto House นะครับ
ใช่ค่ะ
ที่นี่ใหญ่มาก
แล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ
ข้างบนมีเล่นเกมได้นะมีห้องแบบผมเคยขึ้นไปแล้วสามชั้นสี่ชั้นเนี่ย
ใช่
มีเป็นชั้นโอ้โหสวยมากข้างในนะครับมีรถเป็นศูนย์ที่มี A รถ เอ เอ็ม จี จอดด้วยนะครับสามารถ service รถ เอ เอ็ม จี ได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนนะครับกับแม่ออยจะไปด้วยหรือเปล่าฝากติดตามกันด้วยแล้วนะครับ <laughs> โอเคงั้นวันนี้อย่าลืมกด
ใช่ค่ะ
Like กด Share กด Subscribe นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ